ชนนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ ผมขออนุญาตสรุปสถานการณ์น้ำนะครับเป็นด้วยกันสามส่วนด้วยกันนะครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับ สำหรับสถานการณ์น้ำที่อยู่ด้านบนนะครับตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ลงมานะครับ ก็จะมีหลายพื้นที่นะครับที่ขณะนี้สถานการณ์ดีขึ้นโดยตลอดนะครับอย่างเช่นที่นครสวรรค์นะครับระดับน้ำก็ต่ำกว่าระดับตลิ่งแล้วนะครับด้านล่างลงมาระดับน้ำก็ลดลงเรื่อยๆนะครับหลายจุดนะครับระดับน้ำก็ต่ำกว่าตลิ่งแล้วนะครับนี่ก็คือส่วนที่หนึ่งนะครับซึ่งในส่วนที่หนึ่งเนี่ย สถานการณ์ของน้ำเนี่ยก็จะลดเป็นลำดับต่อไปนะครับ จุดไหนที่ ตลิ่งโผล่แล้วนะครับน้ำ ก็จะลงจากทุ่งมาบ้างบางส่วนนะครับ ในส่วนที่สูงนะครับที่น้ำท่วมขังอยู่นะครับก็จะโผล่ขึ้นมาก่อนนะครับในส่วนนี้แล้วหลังจากนั้นก็จะเหลือที่ลุ่มนะครับซึ่งเราก็คงต้องเข้าไปช่วยในการแก้ไขปัญหาต่อไปเช่นการเข้าไปช่วยในเครื่องสูบน้ำนะครับที่สูบออกที่ลุ่ม ส่วนที่สองก็คือส่วนที่ทางด้านตะวันออกของกรุงเทพนะครับ สถานการณ์ขณะนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูด้านก่อนที่จะเข้าถึงกรุงเทพด้านฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับ สถานการณ์น้ำนะครับก็ลดลงเรื่อยๆนะครับด้านนอกนะครับก่อนเข้ากรุงเทพอย่างบริเวณทุ่ง นครหลวง นะครับ ทุ่งอุทัยนะครับที่บริเวณเขต นิคมอุตสาหกรรมโรจนะหรือนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคนะครับก็จะเห็นว่าขณะนี้เนี่ยระดับน้ำลดลงเรื่อยๆนะครับ เมื่อน้ำมาถึงคลองระพีพัฒน์แรกตกนะครับตรงนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากน้ำในทุ่งด้านบนลดลดต่ำลงนะครับ การบริหารจัดการน้ำนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับที่กรมชลประทานดูแลอยู่นะครับก็คือบริเวณนอกคัน ของกทมนะครับสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้มีการ ดึงน้ำนะครับที่เข้ามาจาก บริเวณคลองระพีพัฒน์แยกตกนะครับ เข้ามาสู่คลองรังสิต ก็มีการบริหารจัดการโดยที่ว่าเอาน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยระบายออกทางแม่น้ำนครนายก หลังจากนั้นต่ำลงมาหน่อยนะครับน้ำลงมาถึงคลองหกวาสายล่าง เราก็ดึงน้ำออกทางแม่น้ำนครนายกเช่นกันนะครับ ต่ำลงมาอีกนะครับก็จะมีคลองแสนแสบคลองบางขนักคลองบางเวศนะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยเราก็บริหารจัดการน้ำเนี่ยออกทางด้านแม่น้ำบางปะกงนะครับก็เหลือน้ำอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนน้อยจากการบริหารจัดการข้างบนที่ว่าเนี่ยนะครับก็ลงมาสู่คลองชายทะเลนะครับแล้วเราก็มีลงสูบที่บริเวณคลองชายทะเลนะครับที่จะสูบออกแม่น้ำ บริเวณชายทะเล ตรงนี้เนี่ยนะครับการบริหารจัดการอย่างนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ เป็นการบริหารจัดการในสิ่งที่ทางเลือกที่ดีที่สุด ทางเลือกที่ดีที่สุดที่ผมว่าก็คือว่า ได้ประโยชน์สูงสุด มีคนเดือดร้อนหรือมีผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ การที่เราเอาน้ำออกทางแม่น้ำนครนายกก็ตามแม่น้ำบางปะกงก็ตามเนี่ยนะครับอาจจะมีผลกระทบบ้างกับราษฎรที่อยู่ริมคลองนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีผลดีตรงที่ว่าน้ำเหลือที่ลงมาตรงบริเวณลาดกระบังซึ่งเป็นที่ลุ่มต่ำเนี่ยนะครับไม่เกิดผลกระทบตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการตรงนี้เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่กระทบกับพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสถานการณ์ต่อจากนี้ไปก็คิดว่านอกคันกั้นน้ำนะครับสถานการณ์ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือส่วนทางด้าน ตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ทางตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ ตามที่คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำนะครับท่านนายกเนี่ยมอบหมายให้กระทรวงเกษตรและกรมชลประทานนะครับมาดูแลบริหารจัดการฝั่งตะวันตกเนี่ย ตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มาตรการของกรมชลประทานในส่วนที่ดูแลรับผิดชอบก็คือว่า จากทุ่ง ผักไห่เจ้าเจ็ดนะครับลงมาทุ่งเจ้าเจ็ดบางยี่หนลงมาทุ่งพญาบันลือและทุ่งพระพิมลนะครับจนมาจดเขตที่กทมรับผิดชอบนะครับ ตามแผนบริหารจัดการน้ำที่เราวางมาตรการไว้เนี่ยนะครับ เราก็ดำเนินการมาถึงปัจจุบันนี้นะครับผลการดำเนินการนะครับอันที่หนึ่งก็คือ การปรับลดน้ำที่เข้าตามทุ่งต่างๆเหล่านี้เนื่องจากสถานการณ์เนี่ยด้านบนในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยหรือเขื่อนเจ้าพระยาสถานการณ์ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับการปรับลดบานต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ เขื่อนเจ้าพระยาไม่ว่าจะเป็นที่ประตูพลเทพบรมธาตุนะครับ ก็ทำให้สถานการณ์เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการปรับบานตรงนี้เนี่ยที่ผ่านมาเราก็จะดูผลกระทบทางด้านเหนือเขื่อนเจ้าพระยาด้วยนะครับไม่ให้เกิดผลกระทบ อันที่สองก็คือจุดที่เป็นจุดที่ขาด ตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบเจ็ดจุดที่กรมชลประทานไปสำรวจเนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ย สิบสามจุดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จุดสุดท้ายซึ่งเป็นแนวคันนะครับของ บริเวณบางบัวทองนะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำเป็นส่วนใหญ่แล้วขณะนี้เนี่ยเหลือเพียงแต่ช่องเล็กๆไม่กี่ช่องนะครับที่เว้นไว้นะครับที่เรายังไม่เสริมขึ้นไปเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถจะเอาเรือเข้าออกได้นะครับเพื่อความสะดวกตรงนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับในแผนตรงนี้เราก็มีเพิ่มเติมนะครับไอแนวช่องขาดระหว่างเขื่อนเจ้าพระยาถนนเขื่อนเจ้าพระยามา แถว ด้านท้ายนะครับ อำเภออินบุรีนะครับอีกประมาณสองกิโลครึ่งเราก็ได้ ทำการเสริมคันตรงนี้เพื่อไม่ให้น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ทุ่งต่างๆเนี่ยเสร็จตั้งวันที่หกสิงหา มาตรการต่างๆเหล่านี้นะครับก็ทำให้ ลดน้ำที่จะเข้ามาใน ด้านตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับขณะนี้เนี่ยนะครับจากมาตรการที่เราทำต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราสามารถจะระบายน้ำออกได้บางช่วงแล้วสำหรับประตูที่อยู่ แนว แม่น้ำท่าจีนนะครับ สรุปโดยรวมนะครับ มาตรการต่างๆเหล่านี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยเราสามารถจะลดน้ำนะครับลดน้ำลงไปได้เนี่ยที่เข้ามาในส่วนพื้นที่ตรงนี้ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านลูกบาศก์เมตร นะครับที่ลดไปได้แล้วก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้นะครับอีกส่วนหนึ่งอยากเรียนว่า ตรงท้ายแม่น้ำท่าจีนเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นอยู่ในเขตจังหวัด จังหวัดสมุทรสาครนะตรงนี้เนี่ย มันก็มีประตูอยู่ประตูหนึ่งก็คือประตูกระทุ่มแบนนะครับ ตรงนี้นี่กรมชลประทานก็ได้เข้าไปช่วยดูแลตรงนี้นะครับก็คือเราได้มีการเอาเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เข้าไปเสริมกับเครื่องสูบน้ำถาวรที่เรามีอยู่ที่ประตูนี้เนี่ยขนาดหก หกเครื่องสามลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับทางประชาชนทางจังหวัดก็ได้เครื่องเล็กๆเข้าไปช่วยเสริมตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็คิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถช่วยเร่งระบายน้ำนะครับทางด้านกทมด้านล่างที่ออกทางแม่น้ำท่าจีนได้ส่วนหนึ่งนะครับนี่ก็คือความก้าวหน้านะครับของการบริหารจัดการน้ำในส่วนของกรมชลประทานรับผิดชอบทั้งตะวันออกตะวันตกอยากเรียนพ่อแม่พี่น้องเพิ่มเติมนะครับในส่วนของที่กรมชลประทานกระทรวงเกษตรรับผิดชอบเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็คิดว่าขณะนี้เนี่ยนะครับในเวลาที่ต่อเนื่องไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ ระดับน้ำทะเลนะครับก็จะ อยู่ในช่วงที่ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับมีบางช่วงเท่านั้นเองที่ขึ้นสูงแต่จะขึ้นสูงไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับก็คิดว่าหลังวันที่สิบหกไปแล้วเนี่ยนะครับตลิ่งของแม่น้ำเจ้าพระยากับตลิ่งของแม่น้ำท่าจีนทางด้านตะวันตกเนี่ยนะครับก็จะโผล่น้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับสถานการณ์เมื่อตลิ่งโผล่เนี่ยน้ำในทุ่งเนี่ยเนื่องจากทางตะวันตกเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่เหมือนพื้นที่น้ำนองนะครับน้ำในทุ่งก็จะไหลออกมานะครับแล้วเราก็จะเร่งระบายโดยเปิดประตูระบายช่วยนะครับตามจังหวะน้ำทะเลขึ้นน้ำทะเลลงนะครับขณะเดียวกันในจังหวะน้ำทะเลขึ้นถ้าเราเปิดประตูไม่ได้เราก็จะสูบน้ำเพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็จะเอาเครื่องสูบน้ำเนี่ยเข้าไปเพิ่มเติมจากเครื่องสูบน้ำที่มีอยู่ก็คิดว่าสถานการณ์หลังจากนี้นะครับก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็คือตอนนี้เนี่ยในพอพอคิดว่าในช่วงสักปลายปลายเดือนนี้ก็น่าจะผันน้ำที่ค้างอยู่ในทุ่งลงสู่ลำน้ำได้ มากขึ้น
ขณะขณะนี้เนี่ยนะครับเริ่มผันน้ำได้ ไปส่วนหนึ่งแล้ว
เริ่มแล้ว
นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับสถานการณ์เนี่ยของระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำท่าจีนเนี่ย ก็จะลดต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการที่จะเอาน้ำออกจากทุ่งเอาน้ำจากพื้นที่ลุ่มขังเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็เหลือพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับที่เราอาจจะต้องไปแก้ปัญหาบางจุดนะครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นจุดครับ
แล้วบางจุดเนี่ยเราอาจจะต้องไปคุยกับราษฎรเนื่องจากพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับด้านบนเนี่ยนะครับ บางส่วนเนี่ยราษฎรก็อาจจะต้องการน้ำไว้สำหรับการเพาะปลูกในรอบต่อไปนะครับตรงนี้ก็ต้องไปว่าต่อไปตรงนี้นะครับ
เออ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพื่อ